เอาจริงๆนะครับผมเป็นคนที่ขับถ่ายเนี่ยยากมากเข้าห้องน้ำทีนึงเนี่ยไม่ใช่แค่ห้านาทีสิบนาทีนะครับคือเข้าทีนึงเนี่ยต้องมีครึ่งชั่วโมงไปอย่างน้อยนั่งจนออกนั่งนานๆก็กลัวโรคอื่นจะถามหาอีก จะรีบออกมาก็ยังไม่เสร็จธุระอึดอัดท้องทุกเช้าท้องอืดแน่นท้องไปหมดระหว่างวันทำให้ผมหงุดหงิดมากทำงานแบบเซ็งๆก็อยากขับถ่ายทุกวันเหมือนคนอื่นเขาบ้างละครับมีคนเขาแนะนำให้ผมทานนี่สิชาดาวอินคาตาหวานๆผมดื่มไปแล้วเนี่ยผมถ่ายคล่องขึ้นเลยครับที่สังเกตได้อันดับแรกคือเลยนะพุงยุบครับหน้าท้องที่เคยป่องอ้วนกลมนะครับ เริ่มยุบน้ำหนักตัวลงแก้ท้องอืดขับลมในลำไส้กระตุ้นการขับถ่ายได้ดีมากครับผมลืมบอกว่าผมเนี่ยเป็นความดันสูงอยู่ด้วยครับตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าดื่มไปแล้วเนี่ยสามารถลดความดันได้ด้วยมารู้อีกทีนึงความดันเนี่ยลงจะเป็นปกติแล้วครับอายุ ยี่สิบสามสิบ เนี่ยก็เป็นความดันได้นะครับอย่างตัวผมเนี่ยยังไม่ถึงสี่สิบเลยก็ดื่มชาตัวนี้นะครับเข้าไปช่วย กลิ่นของเขาเนี่ยหอมรสชาติเนี่ยดีมากเลยครับ เวลาที่ใครมีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกเนี่ยผมก็จะแนะนำให้เขาดื่มตัวนี้นี่แหละครับเขากลับมาบอกผมว่าชอบเหมือนกันท่านี้จริงๆผมว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็โอเคนะทานไปแล้วเนี่ยก็เห็นผล เวลาแนะนำให้ใครทานเนี่ยทานไปแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกเฮ้ยมันดีเนี่ย เราก็รู้สึกไม่ขายหน้าครับดีใจด้วยซ้ำที่แนะนำอะไรดีๆให้กับเขาหนึ่งห่อมีตั้งสามสิบซองราคาเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะวันนี้ผมดีใจมากเลยครับที่ได้มาบอกต่อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ขอบคุณครับ